วันนี้นะคะขอน้อมกุศลจิตร่วมอนุโมทนากับนางฟ้าเทวดาใจดีทุกท่านนะคะวันนี้ที่สละแรงนะคะมาช่วยงานพระศาสนาเป็นการปรับภูมิทัศน์ด้านหน้าของที่พักสงฆ์เขาดินนะคะตำบลมหาโพธิ์อำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรีนะคะแล้วมาเป็นจำนวนมากเลยนะคะรวมแล้วทั้งสิ้นสิบเจ็ดท่านนะคะนำภาพบรรยากาศแห่งบุญมาให้ทุกท่านนะคะได้ร่วมอนุโมทนาไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ ภาพบรรยากาศแห่งบุญนะคะภาพบรรยากาศแห่งการเสียสละนะคะนางฟ้าเทวดาใจดีทั้งหมดวันนี้สิบเจ็ดท่านเลยทีเดียวนะคะ เป็นเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์นะคะว่าวัดนะคะเป็นศูนย์รวมจิตใจของญาติโยมนะคะแล้วก็หลายท่านนะคะมีผู้หญิงด้วยนะคะโยมเพนไม่กล้าเอ่ยชื่อกลัวจะเอ่ยชื่อนางฟ้าผิดนะคะก็นำภาพโดยรวมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะแล้วก็เห็นไหมคะว่าเป็นการปรับพื้นที่ครั้งใหญ่นะคะตั้งแต่มีการสร้างที่พักสงฆ์แห่งนี้นะคะครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดและที่เป็นการเปิดนะคะด้านหน้าของวัดนะคะให้สว่างไสวนะคะแล้วก็โล่งนะคะทำให้เราเห็นภูมิทัศน์ด้านหน้าของวัดนะคะว่ามีความกว้างมากเลยนะแต่ก่อนจะเป็น หญ้าขึ้นอยู่ด้านหน้าทำให้เรามองไม่ออกนะคะว่าวัดนะคะมีความกว้างขนาดไหนนะคะอันนี้ก็เป็นภาพมุมกว้างนะคะที่ถ่ายแพนกล้องให้เห็นนะคะว่าวัดมีความกว้างมากเลยนะแล้วก็สวยงามมากโปร่งโล่งนะคะสบายตาสบายใจเวลามองเข้ามานะคะสำหรับผู้ที่ โดยสารรถนะคะขับรถสัญจรไปมาก็จะได้ทราบว่าข้างในนะมีวัดอยู่วัดหนึ่งนะคะชื่อว่าวัดเขาดินค่ะสาธุค่ะ